พระเดชพระคุณ เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม โดยมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสุรินทโร เสนอ วิธีการทำสมาธิ การบริกรรม การทำสมาธิจะเริ่มจากการบริกรรม การบริกรรม คือการนึกคำคำเดียวในใจ ไม่ออกเสียง และจะนึกคำเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนครบเวลา คำที่นึกซ้ำๆในใจนี้เรียกว่าคำบริกรรม ซึ่งท่านจะเลือกคำบริกรรมใดก็ได้ แต่ขอให้เป็นคำที่มีความหมายในทางดี หรือคำที่เป็นกลาง ไม่มีนัยยะทางลบ และหากท่านเลือกคำบริกรรมใดแล้ว ก็ให้ใช้คำเดิมไปตลอด มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ ใช้คำบริกรรมคือพุทโธ ในหลักสูตรการสอนทุกหลักสูตร พุทโธ แปลว่าบริสุทธิ์ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน การบริกรรม เป็นการทำให้ใจสงบ เป็นการกรองและขจัดอารมณ์ การวางจิตที่ฐานวางจิต ฐานวางจิต คือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในร่างกาย ที่ผู้ปฏิบัติเลือกใช้วางจิต ก่อนเข้าสู่การบริกรรม โดยสามารถเลือกจากสามตำแหน่งดังนี้ หนึ่ง หน้าผาก สอง หัวใจ สาม สะดือ การวางจิตไว้ที่ฐานดังกล่าว เป็นไปเพื่อรองรับพลังจิต อันเกิดจากการทำสมาธิ ทำได้โดยรับรู้ความรู้สึกที่ฐานนั้น โดยการบริกรรมพุทโธในใจ ในขณะที่จิตจดจ่ออยู่ที่ฐานที่ตั้ง หากผู้ปฏิบัติกำหนดฐานวางจิตไว้ที่หน้าผาก แล้วรู้สึกไม่สบาย ท่านสามารถย้ายไปที่อื่น จนกว่าจะพบตำแหน่งที่ท่านวางจิตแล้ว รู้สึกสบายที่สุด เมื่อเลือกฐานวางจิตที่เหมาะสมได้แล้ว ควรวางจิตไว้ที่ฐานนั้นไปตลอด และใช้ตำแหน่งเดียวกัน ทั้งการเดินจงกรมและนั่งสมาธิ ไม่ควรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อย่าลังเลจะเสียผล การเดินจงกรม โดยปกติแล้ว ความยาวเฉลี่ยของทางเดินคือห้าเมตร อาจสั้นหรือยาวกว่านั้นก็ได้ กรณีปฏิบัติเป็นหมู่คณะ ผู้ปฏิบัติทุกท่าน ยืนตรงจุดเริ่มต้นที่ปลายทางเดินเดียวกัน ก่อนเริ่มเดิน พนมมือระหว่างอก และกล่าวคำอธิษฐานก่อนการเดินจงกรม เมตตา กรุณา มุทุตา อุเบกขา พุทโธ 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 จากนั้นก้มศีรษะ จรดมือที่พนม โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดที่ตำแหน่งระหว่างคิ้วแล้วเอามือลง จากนั้นใช้มือขวาจับมือซ้าย แล้ววางไว้เหนือท้องน้อย ห้อยมือพอสบายไม่เกร็ง และไม่เกร็งไหล่ หลีกเลี่ยงไม่ให้แขนแกว่งเพราะอาจทำให้เสียสมาธิ เริ่มเดินด้วยเท้าขวาก่อนเสมอ ในขณะที่เดินไม่ต้องก้มศีรษะ ทอดสายตาที่พื้นด้านหน้า เม็ดครึ่งถึงสองเม็ด เดินตามปกติไม่ช้าหรือเร็วเกินไป ขณะเดินจงกรม ให้บริกรรมคำที่ท่านเลือกไว้ หรือบริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ จิตอยู่ที่คำบริกรรม และวางไว้ที่ฐานที่ตั้งของจิตที่ท่านเลือกเช่น วางไว้ที่หน้าผาก หัวใจ หรือสะดือ หากการบริกรรมหยุดลงเพราะมีสิ่งรบกวนสมาธิไม่ต้องกังวล ให้เริ่มบริกรรมใหม่อีกครั้ง เมื่อถึงจุดสิ้นสุดของทางเดิน ให้รวบเท้าแล้วหยุดเพื่อกลับตัว การกลับตัวให้เริ่มจากเท้าขวา แล้วค่อยๆหมุนตัวไปทางขวา เก้าสิบ องศา หยุดเล็กน้อย จากนั้นหมุนตัวไปทางขวา เก้าสิบ องศาอีกครั้ง เพื่อกลับเข้าสู่ทางเดินจงกรม และเริ่มเดินต่อด้วยเท้าขวา เดินกลับไปจนถึงจุดเริ่มต้น ให้เดินกลับไปกลับมาเช่นนี้ ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเวลา เมื่อหมดเวลาแล้ว ให้เดินต่อไป จนกว่าจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น จึงหยุดเดิน หมุนตัวกลับมาตามวิธีหมุนตัวข้างต้น จนอยู่ในท่าก่อนเริ่มก้าวเท้าเดินจงกรม พนมมือระวางอก และสวดคำแผ่เมตตาหลังการเดินจงกรม สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จากนั้นก้มศีรษะ จรดมือที่พนมให้หัวแม่มือ จรดที่ตำแหน่งระหว่างคิ้ว และกล่าวในใจว่า สาธุ วิธีนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิสามารถทำได้ ทั้งการนั่งขัดสมาธิและนั่งบนเก้าอี้ นั่งขัดสมาธิ วางขาขวาทับขาซ้าย วางมือขวาทับบนมือซ้าย หงายขึ้นบนตัก หัวแม่โป้งวางราบไม่ชนกัน ตั้งกายให้ตรง ทิ้งน้ำหนักลงด้านล่างหมดไม่เกร็งไว้ที่หลัง นั่งเก้าอี้ เวลานั่งวางมือขวาทับบนมือซ้าย หงายขึ้นบนตัก หัวแม่มือปล่อยตามสบาย ไม่จำเป็นต้องชนกัน ควรวางเท้าทั้งสองข้าง ให้ส้นเท้าแตะพื้นเพื่อความมั่นคง ตั้งกายให้ตรง ทิ้งน้ำหนักลงด้านล่างหมด ไม่เกร็งไว้ที่หลัง อย่าพิงพนักเก้าอี้ เพราะจะรู้สึกสบายเกินไป ทำให้หลับได้ง่าย ก่อนเริ่มนั่งสมาธิ พนมมือระวางอก หลับตา แล้วกล่าวคำอธิษฐานก่อนนั่งสมาธิ ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 จากนั้นก้มศีรษะจรดมือที่พนม ให้นิ้วหัวแม่มือจรดที่ตำแหน่งระหว่างคิ้ว แล้วจัดอิริยาบถให้เป็นการนั่งสมาธิดังที่กล่าวไว้ข้างต้น การนั่งสมาธิให้เริ่มจากการบริกรรม โดยบริกรรมคำที่ท่านเลือกไว้ หรือบริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ จิตอยู่ที่คำบริกรรม และวางไว้ที่ฐานที่ตั้งของจิตที่ท่านเลือกเช่น วางไว้ที่หน้าผาก หัวใจ หรือสะดือ เมื่อบริกรรมได้สักครู่ประมาณหนึ่งนาที แล้วให้ถามคำถามในใจว่า ใครคือผู้รู้ ถามเพียงครั้งเดียวแล้วทิ้งไป ไม่ต้องสนใจและไม่ต้องรอคำตอบ เมื่อถามเสร็จ ก็ให้กลับไปบริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ ต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างบริกรรมให้หายใจตามปกติ ไม่ต้องกังวลกับการหายใจ หากการบริกรรมหยุดลง เพราะมีสิ่งรบกวนสมาธิ ไม่ต้องกังวล ให้เริ่มบริกรรมใหม่อีกครั้ง เมื่อหมดเวลา พนมมือระวางอก และสวดบทแผ่เมตตาพิเศษ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด จากนั้นก้มศีรษะจรดมือที่พนม ให้นิ้วหัวแม่มือจรดที่ตำแหน่งระหว่างคิ้วและกล่าวในใจว่า สาธุ เมื่อถึงตอนนี้แล้ว ผู้ปฏิบัติสามารถลืมตาได้ การปฏิบัติสมาธิของท่านเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ท่านพร้อมที่จะเริ่มการฝึกสมาธิแล้ว